สวัสดีครับเชฟก็จากช่องคนกับข้าวครับมื้อนี้พาพี่น้องผมมาเฮ็ดกับข้าวแบบง่ายๆเนาะครับผม มื้อนี้ไปตลาดมาเราได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง เราก็สิมาตำป่นตำแจ่ว ใส่กับบักม่วงแซ่บๆนะครับพี่น้องผมมาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยครับผม อันนี้จะเป็นผักแกล้ม ก็แล้วแต่เรามักครับผมมีผักกันจอง มีผักบุ้งผักหลายๆอย่างครับ ขั้นตอนแรกเอาพริกหอมแดงมาคั่วให้มันเหลืองหอมเนาะครับพี่น้อง จากนั้นเราก็เอา มาฝาน เราก็จะได้ เป็นวัตถุดิบ มีพริกมีหอมแดง มีมะม่วง ฝั่งทางนู้นก็เป็นหอมรวมครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือข่าอ่อน ขั้นตอนแรกเราก็เอาพริกที่เราคั่วแล้ว ลงมาตำ เพราะมันแหลก บ่ต้องละเอียดหลายก็แล้วแต่มักหรอกครับผมบ่อนนี้ก็ได้เราก็ตำตำเนาะครับผม จากนั้นเราเอาเนื้อ ปลาดุกครับผมเราฉีกเอาแต่เนื้อมันเนาะครับ ฉีกเอาแต่เนื้อมันเราก็ เอาก้างเอาหยังมันออกนะครับพี่น้อง จากนั้นเราก็ตำ ตำไปเราก็เบิ่งก้างไปนำ ถ้ามันมีก้างเราก็เอาก้างออก จากนั้นเราใส่บักม่วงครับ บักม่วงสับเรานี่แหละครับ บักม่วงเราก็สับสับยำยำใส่ เราตำใส่กันครับผม ตำให้มันเข้ากัน จากนั้น เราสิ ตักเอาเนื้อปลาดุกเราออกมาใส่กะละมังครับพี่น้อง เพื่อเราสิมาปรุงรสข้างนอกเนาะครับ เพราะครกมันแคบมันหยังมันสิปรุงยาก เวลาเราคนเราหยัง ถ้าผู้ใดมักน้ำก็ ให้มันมีน้ำขลุกขลิกก็ใส่น้ำต้มปลาร้านะครับ เราก็มาปรุงรสด้วย ผงนัวแม่ใหญ่ชูครับผม ใส่ลงไปจักหน่อยครับเพื่อความแซ่บความนัว จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วตามลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆของเราครับ ใส่ลงไปน้ำปลาลงอีกจักหน่อยครับ เพิ่มความดองเพิ่มความ รสชาติ ที่มันให้มันแซ่บมันนัวเข้าไปกลมกล่อม เอาคนให้มันเข้ากันแล้วเราก็ชิมรส ที่เรามักเลยครับผม จากนั้นเราใส่หอมรวมที่เราหั่นซอยไว้แล้ว พร้อมทั้งข่าอ่อน ที่เราหั่นไว้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้ลาบปลาดุกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พร้อมสิเสิร์ฟ พร้อมสิกินกับผักแกล้มหลายหลายอย่าง แล้วแต่มักเด้อครับพี่น้องผักก็ดาย มากินมาแซ่บนำคนกับข้าว มาแซ่บแซ่บนำกันครับ เอาข้าวเหนียวมาจ้ำ เอาข้าวจ้าวมาตักใส่ ข้าวเหนียวคำใหญ่ใหญ่มาคุ้ยนำเชฟเกาะ นำคนกับข้าว แซ่บแซ่บนำกันครับสำหรับท้ายคลิปนี้แล้ว ช่องคนกับข้าวของเชฟเกาะก็ขอขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลก์ กดแชร์ ติดตาม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า